Levoit 400s ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกาและ Amazon มาแล้ว เป็นรุ่นที่หลาย ๆ สำนักในต่างประเทศ ยกให้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 เลย แผงควบคุมนะครับที่เป็นจอทัชสกรีนสะดวกต่อการใช้งาน และก็แฝงไปด้วยฟีเจอร์ที่น่าสนใจมาก ๆ ซึ่งเราสามารถสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย นอกจากนี้นะครับพอมันเป็นแบบ True HEPA เนี่ยเราจะสามารถกรองพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับเชื้อราได้ถึง 99.99% นะ แล้วก็กรองเชื้อไวรัสได้ถึง 99.9%เลยครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดิมบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองใช้งานจะหลงรักมันแน่นอน สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้ดิมก็จะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกาเลยครับผม นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Levoit นะครับ ขายดีขนาดไหนใช่ไหม ขายดีจนติด top อันดับหนึ่งใน Amazon มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับการรีวิวใน Amazon นะครับที่ 5 ดาวถึง 85%เลยนะ ซึ่งรุ่นที่ดิมเอามารีวิวในวันนี้ชื่อว่า Levoit 400s ครับผม ซึ่งเป็นรุ่นที่หลาย ๆ สำนักในต่างประเทศที่เขาเป็นสำนักรีวิวนะครับ ยกให้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 เลยสำหรับเครื่องฟอกอากาศ Levoit 400s ตัวนี้นะครับดิมมีโอกาสได้ใช้มาแล้วประมาณ 2 อาทิตย์นะ บอกเลยครับว่าประสบการณ์การใช้งานโดยรวมเนี่ยทำออกมาได้ดีแบบดีมาก ๆ เลยนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่สำนักสื่อหลาย ๆ สำนักนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะยกให้เป็นอันดับหนึ่งในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ และนี่คือการ unbox นะครับ ตัวกล่องเนี่ยดีไซน์สวยมาก ๆ เลยนะ อยากให้เพื่อน ๆ ได้เห็นตัวจริงเลยนะครับ เขาตั้งใจมาเลย เปิดมาปุ๊บก็จะเจอคู่มือแล้วก็ Quick Starter ครับ รวมถึงช่องทางการติดต่อของ Levoit ครับ แพ็กเกจมีการป้องกันมาอย่างดีครับผม พอเปิดมาเราก็จะเจอไส้กรองครับ หุ้มพลาสติกอยู่ภายในเครื่องเลย เริ่มจากตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์สวยงามมากๆ ดีไซน์ของ Levoit โดยส่วนใหญ่เครื่องฟอกอากาศเขาเนี่ยจะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ครับ ดูทันสมัยและก็สวยงามมากๆสำหรับ Levoit 400s ตัวนี้วัสดุที่ใช้นะ ก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีเลย เราจะสังเกตว่าตัวพื้นผิวเนี่ยจะเป็นผิวสีขาวด้านๆนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวไส้กรองอากาศที่อยู่ด้านในนะครับ สามารถฟอกอากาศได้ 360 องศาเลยสำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวระบายอากาศ แล้วก็จะมีแผงควบคุมนะครับที่เป็นจอทัชสกรีนซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆครับ สะดวกต่อการใช้งาน และก็แฝงไปด้วยฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งในส่วนนั้นนะครับเดี๋ยวดิมจะขออธิบายในอีก part หนึ่งแล้วกันสำหรับด้านข้างของ Levoit นะครับ 400S ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีด้ามจับนะครับเป็นหูหิ้วเนาะเราสามารถหิ้วได้ ก็ถือว่าทำให้สะดวกในการเคลื่อนย้ายมากขึ้นนั่นเองสำหรับแบรนด์ Levoit เนี่ยนะครับแม้จะเป็นเครื่องฟอกอากาศสัญชาติจีนนะแต่ก็ถูกออกแบบดีไซน์จากอเมริกานะครับทำให้ตัวปลั๊กที่เสียบไว้เนี่ยจะเป็นหัวแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการโฟกัสตลาด global นั่นเองครับสำหรับความสูงนะครับแล้วก็ขนาดความสูงของ Levoit 400S ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 50 เซนเนาะความกว้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 27 เซนครับส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 5 กิโลกรัมนั่นเองครับแต่ในการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็สะดวกมากเพราะเรามีหูจับนั่นเองสำหรับด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือตรงนี้เขาจะเขียนว่า Air Sight Plus นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันไม่ใช่สโลแกนนะ มันคือจุดที่เป็นเซ็นเซอร์ในการตรวจจับอนุภาคฝุ่นนั่นเองครับทำให้เครื่องฟอกอากาศของเราทำงานได้ดีและก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองสำหรับด้านล่างนะครับ ตรงนี้ จะเป็นจุดที่เราเอาไว้ใช้เปลี่ยนไส้กรองนั่นเองครับ ในจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ ก็จะเป็นการเปิดเพื่อเอาไส้กรองออกมานั่นเองครับ ซึ่งในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยตัวไส้กรองนะเขาจะมีตัวพลาสติกหุ้มไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องแกะพลาสติกออกมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถกรองอากาศได้นะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะลืมเพราะตัวสายปลั๊กเนี่ยเขาเขียนไว้แล้วครับว่าก่อนใช้งานให้เราทำการเอาพลาสติกออกจากไส้กรองก่อนนั่นเองครับเอาเลยนะ นี่และนี่ก็คือไส้กรองของทาง Levoit 400s นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไส้กรองคุณภาพสูง แล้วก็มีการกรองถึง 3 ชั้นนะครับ โดยชั้นนอกเนี่ยก็จะเป็นการกรองหยาบเนาะ ก็จะเป็นแผ่นตะข่ายบางๆนะครับ เอาไว้กรองพวกเศษฝุ่นขนาดใหญ่ เศษขนน้องหมานะครับ เศษขนสัตว์เลี้ยงต่างๆ รวมถึงเศษฝุ่นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ส่วนชั้นที่2เนี่ยจะเป็นไส้กรองแบบ HEPA ครับหลายๆ คนเนี่ยก็คงจะรู้จักไส้กรอง HEPA อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ดินจะบอกว่าไอ้ตัว HEPA เนี่ยมันมีหลายเกรดมากๆเลยนะ เริ่มตั้งแต่ H10 H11 จนถึง H14 เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งตัวเลข H ยิ่งเยอะคุณภาพตัวไส้กรอง HEPA เนี่ยก็จะยิ่งกรองได้ดีและก็ละเอียดมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งของทาง Levoit นะครับเขาใช้เป็น H13 เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกรดที่สูงมากๆเลยนะ ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับ ส่วนชั้นที่ 3 ที่เราเห็นด้านในตรงนี้นะครับ จะเป็นไส้กรองคาร์บอนชนิดพิเศษครับ ช่วยลดกลิ่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยง กลิ่นอาหารนะครับ ก็สามารถกำจัดกลิ่นได้เร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็สามารถกรองนะครับฝุ่นที่อนุภาคเล็กมากๆอย่าง 0.1 ไมครอนได้ถึง 99.9% เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับพอมันเป็นแบบ True HEPA เนี่ยเราจะสามารถกรองพวกเชื้อแบคทีเรียนะครับ เชื้อราได้ถึง 99.99% นะ แล้วก็กรองเชื้อไวรัสได้ถึง 99.9% เลยครับ และนี่ก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้หลาย ๆ สำนักเนี่ยเขายกให้ Levoit 400s เป็นเครื่องฟอกอากาศที่น่าสนใจที่สุดแห่งปี นอกจากนี้นะครับทาง Levoit ยังใส่เทคโนโลยีให้เจ้า 400S ตัวนี้เนี่ยเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Vertex Air เนาะทำให้ประสิทธิภาพในการหมุนเวียนอากาศในห้องครับทำได้ดียิ่งขึ้นทำให้การกรองอากาศเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นตามครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีเทคโนโลยีที่เก็บเสียงได้ดีมากๆนะอย่าง Quiet Kept นะครับเบาที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 24 เดซิเบลเท่านั้นเอง เบาถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาหูมาแนบใกล้ๆเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเสียงว่าเครื่องทำงานอยู่เลยครับสำหรับด้านนอกที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเศษขนสุนัขเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับนี่ดิมใช้งานเฉพาะช่วงจะนอนนะดิมตั้งไว้ในห้องนอนนะครับยังเยอะขนาดนี้เลยนะแค่เดือนเดียวซึ่งไส้กรองชั้นนอกเนี่ยครับเราสามารถทำความสะอาดได้ด้วยนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของการใช้งานดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยกดเปิดเครื่องตรงนี้ครับผม แค่แตะเบาๆนะครับ ตัวหน้าจอระบบสัมผัสของ Levoit เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็ไวต่อการสัมผัสมากๆครับ ปุ่มแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือปุ่มพัดลมครับผม นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา ก็จะเป็นแอปหน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้ดิมเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันกับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อผ่าน QR code ที่ทางคู่มือเนี่ยเขามีมาให้นั่นเองครับ พอเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะเจอตัวเครื่องของเราเลยหลังจากที่เราเชื่อมต่อเนาะ จะเห็นว่าตัวเลขฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับเขาจะตรงกันเนาะ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะมีการ delay กว่านิดๆนะครับ เวลาเรากดปรับระดับตัวพัดลมเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีการปรับตามด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย อันนี้ก็คือระดับที่ 3 เนาะ ระดับที่ 4 ครับ อันนี้จะเป็นโหมด Sleep ครับผม ก็จะเป็นโหมดที่เงียบมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าตัวฝั่งแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นเห็นไหมมันก็จะมืดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรากดเป็นโหมด auto เนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของทาง Levoit ก็จะทำงานตรวจจับนะครับฝุ่นต่างๆนะครับบริเวณรอบๆนะ ถ้าเกิดมันมีความสกปรกมาก มีฝุ่น PM 2.5 มากเนี่ย ตัวพัดลมก็จะทำงานมากขึ้นนั่นเองครับ ปุ่มต่อมานะครับที่ดิมจะให้ดูกันก็จะเป็นปุ่มที่ปิดไฟบริเวณหน้าจอนะครับ ก็จะเหมาะเวลาเรากดเพื่อดับไฟเวลาเรานอนนั่นเอง แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเรากดโหมด Sleep เนี่ยครับ ตัวไฟก็จะดับไปเองด้วยครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของความละเอียดของทาง Levoit นั่นเอง ปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่มล็อกหน้าจอ ถ้าเกิดเรากดค้างไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นซนเครื่องฟอกอากาศเรานั่นเองครับ เวลาเรากดไปเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆ ซึ่งในตัวแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ที่ตัว Display Lock ตรงนี้นั่นเอง ถ้าเกิดเราต้องการปลดล็อกก็คือแตะปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับ จนกระทั่งรูปล็อกเนี่ยหายไปสำหรับปุ่มนาฬิกานะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เครื่องเนี่ยทำงานในระยะเวลานานแค่ไหนแล้วก็ให้ดับเองครับ ก็จะมีตั้งแต่ 1 ชั่วโมงนะครับ ไปจนถึง 12 ชั่วโมงเลย ซึ่งเราสามารถตั้งเวลาได้นะ ที่ตรงนี้เลยครับผม จะให้ทำงานกี่โมงหรือปิดกี่โมงเนี่ยตั้งได้ผ่านแอปพลิเคชันเลยสำหรับปุ่มต่อมาที่เป็นรูปฟิลเตอร์นะครับ มันจะเป็นการ reset filter เนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งของทาง Levoit นะครับ คือเวลาเราเปลี่ยนไส้กรองเนี่ย เราต้องกด reset ด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ พอเราแตะค้างไว้นะครับ ฟิลเตอร์ของเราก็จะกลับมาที่ 100% นั่นเอง เวลาเราเปลี่ยนใหม่เนาะ ก็จะมีไฟแดงๆกระพริบแบบเมื่อกี้นะครับสำหรับฟิลเตอร์เนี่ยอายุการใช้งานนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะครับถึง 8 เดือนเนาะสำหรับปุ่มสุดท้ายในหน้าจอนะครับก็อย่างที่ดิมบอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือปุ่มที่เป็นโหมดนอนหลับนั่นเองครับผมโหมดนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงเงียบแบบเงียบมากๆเลยนะ เงียบจนที่เราไม่รู้เลยครับว่าเครื่องฟอกอากาศมันทำงานอยู่ ถ้าเกิดเราไม่เอาหูไปแนบใกล้ๆ PM 2.5 นะครับเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับพอคนเริ่ม work from home น้อยลงเนาะโรงงานต่างๆนะครับรวมถึงรถยนต์ก็เพิ่มมากขึ้นในท้องถนนทำให้ PM 2.5 เนี่ยกลับมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยเฉพาะแถวบ้านดีมนะไม่มีเครื่องฟอกอากาศไม่ได้เลยครับเพราะวันดีคืนดีนะครับโรงงานนะครับหรือว่ามีขยะมาเผาเนี่ยค่า PM 2.5 พุ่งเกิน 200-300 เลยนะครับซึ่งอันตรายมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องฟอกอากาศในปัจจุบันจึงจำเป็นมากๆนะครับสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณเขตชุมชนนะครับหรือบริเวณตัวเมืองเนาะซึ่งมันอาจจะส่งผลโดยตรงกับเรื่องระบบหายใจเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้หอบหืดนะครับรวมถึงมะเร็งด้วยนะตรงนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับดังนั้นดิมแนะนำเลยครับว่าถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าตัวเลข PM 2.5 เวลาจุดธูปเนี่ยเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะแล้วการปรับพัดลมเนี่ยครับในโหมดออโต้มันจะเป็นยังไง เอาละครับตอนนี้ควันออกมาชัดเจนนะครับเดี๋ยวดิมจะเปิดเครื่องแล้วนะครับเปิดเป็นเบอร์ 1 ให้ดูก่อนแล้วกัน ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 68 เนาะในส่วน PM 2.5 นะครับเราก็จะเห็นว่าควันธูปเนี่ยเข้าเครื่องไปเยอะมากนะครับนี่แค่เบอร์ 1 เองนะแต่ก็ยังมีควันบางส่วนนะครับที่หลุดลอยออกมาบ้าง ทีนี้เดี๋ยวดิมจะขอปรับเป็นโหมดออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงพัดลมนะครับแรงขึ้นแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ดูควันได้เลยนะครับว่า มันดูดไปหมดเลยนะ ในขณะเดียวกันครับ PM 2.5 มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดลง ซึ่งจริงๆนิมจะบอกว่าตัวนี้ครับมันจะเกี่ยวกับเรื่องของเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องด้วยเนาะบางทีเนี่ยถ้าเกิดตัวควันนะครับมันได้ผ่านตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นตัว Air Sight เนี่ยก็จะทำให้ตัวค่า PM 2.5 ครับโดดขึ้นมาแต่ในการใช้งานแบบปกติเนาะสภาพอากาศในรอบๆห้องอะครับมันก็จะไม่ส่งผลให้ตัว PM 2.5 เนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงขนาดนี้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้เอาควันมาลงเครื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ test ให้ดูเท่านี้จริงๆเราก็รู้แล้วนะว่าจริงๆไอ้ตัวธูปเนี่ยมันอันตรายมากนะครับดังนั้นไม่แนะนำให้จุดในห้องแอร์เนาะ นี่ก็คือการทำงานโดยรวมนะครับของตัวเครื่องเราจะสังเกตได้เลยว่าช่วงไหนเนี่ยที่ PM 2.5 มันลดลงตัวพัดลมที่เป็นออโต้นะครับก็จะเบาลงแบบชัดเจนมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอดับธูปแล้วเนี่ย PM 2.5 จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 30 นาทีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดิมจะขอปรับเป็นพัดลมเบอร์ 1 ก่อนละกันเนาะโอเค หลังจากที่เราเปิดนะครับเบอร์ 4 เนี่ยไปประมาณสัก 5 นาทีอ่ะดีมกับทีมงานรู้สึกได้เลยนะครับว่ากลิ่นมันนะครับดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็พอผ่านมาสักประมาณ 30 นาทีเนี่ยครับรู้สึกเลยว่ากลิ่นอ่ะมันเหลือจางๆเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเห็นค่า PM 2.5 แบบชัดเจนมากๆว่ามันลงมาเหลือเพียงแค่ 2 เท่านั้นนะครับในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยดิมว่ามันทำได้เร็วมากๆเลยนะครับเทียบกับขนาดห้องที่เกือบๆ30 ตารางเมตร บอกเลยครับว่าถือว่าทำงานได้ดีมากๆประทับใจครับถ้าเกิดเทียบกับตัว Levoit P350 นะครับที่เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับคนรักสัตว์เนี่ยดีมองว่าตัว 400S สามารถกำจัดกลิ่นนะครับแล้วก็ตัวฝุ่นเนี่ยได้เร็วกว่าเยอะประมาณนึงเลยนะก็ตามราคาแหละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีและข้อสังเกตกันบ้างดีกว่าครับว่าหลังจากที่ดิมใช้ Levoit 400S ตัวนี้เนี่ยเป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนนะครับดิมรู้สึกยังไงบ้างเริ่มจากข้อดีก่อนละกันครับดิมรู้สึกว่า Levoit 400S ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ทำงานได้ดีมากๆดิมเนี่ยรู้สึกหลงรักในตัวนี้เลยนะต้องใช้คำนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะเพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆครับตัวประสิทธิภาพเครื่องเองก็สามารถทำงานได้ดีตัวแอปพลิเคชันก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายเหมือนกันนะครับและเราสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับว่าคุณภาพอากาศในบ้านของเรานะครับหรือในบริเวณห้องที่เราใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับมันจะมีค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยบอกตลอดเลยนะครับโดยเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับประมาณ 1 อาทิตย์เนาะที่ดิมเห็นตอนนี้นะครับนอกจากนี้ในส่วนของดีไซน์เองก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับตั้งไว้มุมไหนของบ้านเนี่ยก็ไม่ขัดตาเลยครับที่สำคัญก็คือเราเห็นว่าขนาดเขาเนี่ยความสูงมันประมาณ 50 เซนติเมตรเนาะและความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 27 เซนติเมตรแต่มันสามารถฟอกอากาศได้ครอบคลุมถึง 92 ตารางเมตรเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่มีพื้นที่บ้านที่อยู่เป็นบ้านเดี่ยว เครื่องนี้ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับ 92 ตารางเมตรคือมันใหญ่มากๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีออฟฟิศนะครับดิมว่าตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน 92 ตารางเมตร ตัวนี้เอาอยู่นะครับ สำหรับข้อสังเกตนะครับหลักๆแล้วเนี่ยดิมรู้สึกว่ามันมีข้อเดียวเลยครับก็คือเรื่องของไส้กรองครับไม่ใช่ไส้กรองคุณภาพไม่ดีนะตัวไส้กรองคุณภาพมันสูงมากครับแต่อายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 6-8 เดือนเท่านั้นเองครับผมซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนต่อครั้งเนี่ยครับจะอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับสำหรับไส้กรองแต่ถ้าเพื่อนๆโอเคกับราคาของไส้กรองเนาะในการเปลี่ยนนะครับดีมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะประสิทธิภาพของตัวไส้กรองเนี่ยเป็นคุณภาพสูงมากๆนะครับ สรุปเลยแล้วกันครับดิมบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้ลองใช้งานนะครับดิมเชื่อว่า Levoit 400S ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่คนไหนมีโอกาสได้ลองใช้งานนะครับจะหลงรักมันแน่นอนอันนี้พูดตรงๆว่าไม่ได้อวยนะเป็นความรู้สึกของดิมจริงๆดิมใช้เครื่องฟอกอากาศมาหลายตัวมากๆนะครับแต่ตัวนี้ดิมรู้สึกประทับใจมากๆเลยในรอบ 3 ปีที่ผ่านมาที่สำคัญเนี่ยนะครับราคาไม่แพงเลยอยู่ที่ 5,590 บาทเท่านั้นกับคุณภาพที่เราได้แล้วก็พื้นที่ที่เขาครอบคลุมเนี่ยถึง 92 ตารางเมตรซึ่งมันใหญ่มากๆในราคานี้นะครับดีมว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศประจำบ้านนะครับไว้ในห้องรับแขกเนาะหรือว่าไว้ในห้องใหญ่ๆแล้วมีงบประมาณ 5,000 กลางๆเนี่ยดีมแนะนำเลยครับว่า Levoit 400S ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องฟอกอากาศ Levoit 400S ซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกาและ Amazon มาแล้วครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามดีมได้เลยนะครับเดี๋ยวดีมจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับอยากซื้อ Levoit 400S ตัวนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศประจำบ้านเนาะก็สามารถเข้าไปกดซื้อกันได้ที่ Levoit Official Store ใน Shopee ได้เลยครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะและที่สำคัญนะครับตัว Levoit เนี่ยเขาให้ประกันเครื่องฟอกอากาศถึง 2 ปีเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดี มากๆเลยนะ และที่สำคัญนะครับพอเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยเรื่องการส่งเคลมการบริการหลังการขายก็สามารถทำได้ง่ายสะดวกสบายมากๆครับสำหรับวันนี้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ลงจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ